ผม ยังไหวกันอยู่ไหมครับเนี่ย สวัสดีผู้ใหญ่ด้านหน้าด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับผม รู้สึกเกรงมากเลยครับผม ก็วันนี้นะครับเรียกได้ว่าดีใจมากเลยนะครับได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับกับ Oppo วันนี้นะครับกิจกรรมของ Oppo นะครับขอเสียงกับ Oppo หน่อยเร็ว ขอบคุณมากเลยนะครับยังไหวกันอยู่ใช่ไหมฮะ น้องธนตัวจริงหล่อไหมครับ สาธุนะครับขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เอาล่ะไปฟังกันต่อนะครับเพลงนี้หลายๆคนน่าจะร้องได้นะครับผมยังไงก็ช่วยผมร้องไปด้วยนะครับ อันไหนขอเสียงคนขี้อายหน่อยเร็ว รู้สึกมันไกลกันมากเลยนะครับ ได้นะครับทุกคนนะครับได้นะครับส่งเสียงได้นะครับวันนี้เราไม่ได้มาสวดมนต์ข้ามปีนะครับผม ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราตกกลางหาดกลางผา แสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม และบนสวรรค์เปิดทางให้คนว่างๆอย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟัง การอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกันพยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แต่แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็ รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอยังเขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่า แค่ร้องว่า ก็พอ โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็ได้ไหมฮะและฉันก็ เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้ก็นั้นเข้าใจ ฉันไม่กล้าพูดความในใจที่มีกับเธอเลยสักครั้งเพราะฉันแค่ละกลัวที่จะพูดไป ปล่อยคืนนี้ผ่านไปกับความรักไว้อย่างนั้นก็คงไม่รู้ว่าใจตรงกันโอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แต่แล้วเธอ คิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากทุกคนลองฟังหน่อยฮะหากเธอก็รักเธอก็รู้ ดีๆเหมือนกัน แต่เธอยังเขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมา แค่ร้องว่า ไอ้ยา แค่ร้องว่า ไอ้ยา ตรงนี้ก็พอ โอ้ โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจ ไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพียงจะมีแค่เธอ และฉันก็ และฉันก็ เธอว่าน่ารักมาก แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจส่งเสียงดังให้ตัวหนึ่งทีได้ไหมครับขอบคุณมากเลยครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับน่ารักมากนะครับสวัสดีด้านโน้นด้วยนะครับสวัสดีนะครับ สุดท้ายนะครับอาอียาอียาพร้อมกันได้ไหมฮะ ขอสุดท้ายครั้งเดียวนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับ ได้นะฮะด้านนี้ด้านนี้นะครับหากเธอก็รักเธอก็
รู้สึกดีๆเหมือนกัน
แต่เธอยังเขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่า
ไอ้ยา
แค่ร้องว่า
ไอ้ยา
ก็พอ โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็
ไอ้ยายา
และฉันก็
ไอ้ยายา
เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ
ค่ะขอโทษค่ะ
ขอบคุณไผ่หน้าม้าราคากันเองตรงนั้นด้วยนะครับผม วันนี้ดีใจมากเลยนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมวันนี้นะครับของ Oppo นะครับ อยากฟังเพลงอะไรกันบ้างครับ ทุกคนสนุกไหมฮะ สนุกเหรอฮะ ทุกคนสนุกไหมครับ สนุกนะครับ เพราะว่าผมดูไม่ค่อยออกนะครับผม ประเมินยากมากเลยนะครับ ขอเสียงคนสนุกดังๆหนึ่งทีได้ไหมครับผม ขอเสียงคนสนุกดังๆสองทีได้ไหมครับผม มันต้องอย่างนี้นะครับผมวันนี้เรามาร่วมกิจกรรมทาง Oppo นะครับเราไม่ได้มาสวดมนต์ข้ามปีกันนะครับผม